นายกรัฐมนตรีไม่ตอบกรณีที่สวยื่นตีความแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่บอกว่าสั่งไข่ไม่ได้ต้องเคารพกระบวนการขณะที่สองพรรคใหญ่มองว่าไม่เป็นปัญหาสามารถเดินควบคู่กันได้ ภายหลังจากที่มีสว 48 คนและสสอีกจำนวนหนึ่งของพรรคพลังประชารัฐได้ยื่นต่อประธานสภาเพื่อขอให้มีการส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 ตั้งสสรจำนวน 3 ยตินั้นและนำมาซึ่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่ารัฐบาลกำลังยื้อเวลาทั้งที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเคยส่งสัญญาณอย่างชัดเจนไปแล้วว่าจะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญในการประชุมร่วมรัฐสภาเมื่อเดือนก่อนทำให้ล่าสุดภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จึงได้มีการชี้แจงซ้ำอีกครั้งว่าเรื่องนี้ไม่ขอไปก้าวล่วงกระบวนการเป็นดุลพินิจของสมาชิกรัฐสภา ตนไปสั่งใครไม่ได้ทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเองมีความรู้มีประสบการณ์ซึ่งเป็นวิถีทางการเมืองดังนั้นเป็นเรื่องที่ต้องเคารพกระบวนการเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาตามมา
ยื้อเวลาแก้ไขรัฐธรรมนูญผม ไม่ไปก้าวล่วงกระบวนการนะเป็นเรื่องของกระบวนการเป็นเรื่องของดุลยพินิจของสมาชิกรัฐสภาทั้งสสและสวเพราะผมไปสั่งใครไม่ได้นะทุกคนมีความคิดเป็นปัจเจกบุคคล ทุกคนมีความรู้ประสบการณ์นะก็เป็นเรื่องของวิธีทางการเมืองก็เหมือนกันนั่นแหละ นะครับเพราะฉะนั้น ก็เป็นเรื่องที่จะต้องเคารพในกระบวนการนะครับไม่ให้มันเกิดปัญหาตามมาภายภาคหน้า
ขณะที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐระบุถึงกรณีที่นายไพบูลย์นิติตะวันและนายศิระเจนจาคะสสพรรคพลังประชารัฐร่วมลงชื่อกับ 48 สว เพื่อขอให้ประธานสภาส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ 3 ฉบับว่าขอยืนยันการแก้ไขรัฐธรรมนูญจำเป็นที่จะต้องแก้ไขตามนโยบายที่รัฐบาลประกาศไว้และนายกรัฐมนตรีได้ส่งสัญญาณชัดเจนต่อสภาไปแล้วส่วนข้อครหาว่าการลงชื่อร่วม 48 สว ของสสบางคนในพรรคเป็นการยื้อเวลานั้นไม่ทราบว่าอะไรคือการยื้อเวลาเพราะเชื่อว่าหากมีการยื่นตีความจริงสภาก็สามารถที่จะพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญควบคู่ไปด้วยกันได้เช่นเดียวกับท่าทีของนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ระบุว่าการยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นสามารถทำได้แต่เชื่อว่าจะไม่มีผลกระทบกับการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญในวันที่ 17-18 พฤศจิกายนนี้เพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องที่ดำเนินการได้และเป็นนโยบายสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์และพรรคร่วมรัฐบาลแต่หากสุดท้ายขั้นตอนไปถึงศาลรัฐธรรมนูญก็จะต้องติดตามต่อไปว่าผลจะเป็นอย่างไรแต่การแก้ไขรัฐธรรมนูญจะต้องเดินหน้าโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์และพรรคร่วมรัฐบาลไม่ควรมีอุปสรรคอะไรอีกและยืนยันพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้เล่นเกมเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวเพราะพรรคตรงไปตรงมา ว่าอยากเห็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามวิถีทางที่พรรคเสนอมาอย่างต่อเนื่อง คือแก้มาตรา 256 เพื่อให้ตั้งสสล.ขึ้นมายกร่างใหม่ โดยไม่แตะหมวด 1 และหมวด 2 ดังนั้นร่างของพรรคร่วมรัฐบาลจึงสามารถเดินหน้าต่อไปได้ ดังนั้นต้องติดตามอย่างใกล้ชิดว่าในวันที่ 17-18 พฤศจิกายนนี้ รัฐสภาจะมีการพิจารณาลงมติ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ 7 ฉบับ ในวาระรับหลักการหรือไม่